ໃຜມາຂາຍຫຍັງເດ້ ອັນນັ້ນເນາະ ກຸ່ມພຶກໆຢູ່ອັນນີ້. ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ. ໃຜມາຂາຍຫຍັງເອີຍນີ້ເອີຍ?
ໝາກ
ໝາກໂມກັບໝາກຊີຣີຂາຍແນວໃດນະເອີຍ? ຮະ?
ອັນນີ້ນະໝາກລະພັນ ອັນນີ້ນະ
ໝາກລະພັນ.
15 ໄດ້ນີ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ປິດເບິດລະບໍ່ນີ້? ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ແມ່ຄ້ານ້ອຍ ແມ່ຄ້າໃຫຍ່. ໂດຍ ໂອ້ຍ ງາມເລີຍມື້ນີ້ ວ່າລາວຢາກຂາຍໝາກໂມໄປຈັກອັນນີ້ <laughs> ລາວເປັນແມ່ຄ້າລຸມມືປັບແລ້ວມື້ນີ້.
ໝາກ 5,000 ກໍມີ ໝາກນັ້ນກໍມີ
ໃຊ້ເບິ່ງ ເລືອກເບິ່ງຢູ່ ເລືອກເບິ່ງຢູ່. ໃສແມ່ເຈົ້ານະລູກ ໄປບອກແມ່ມາເລືອກເບິ່ງຢູ່ຫາ. ມາຍັງຈະໝາກສາລີບໍ່ ຈະຢູ່ໃນຫັ້ນນະ? ນ້ຳມັນກະສອບ. ລາວປິດມາຂາຍບຸນ. ມັນໝາກໃຫຍ່ໆເດ້ຊະ.
ອັນລະໜ່ວຍ 5,000 ມັນເດັກນ້ອຍ ເຮົາບໍ່ຢາກເອົາຫວານໄດ້.
ໂອ້ຍ ທຳມະດາວ່າຊື້ໝູຍັງໄດ້ໝາກຫວານ. <laughs> ໂອ້ຍ ຖືໂອກາດຫາຄັດໝາກບໍ່ຫວານໃຫ້ລາວແລ້ວບາດນີ້. <laughs> ໄດ້ໂອກາດແລ້ວບາດນີ້.
ບໍ່ຈັກແນ່ເນາະວ່າໝາກຕົວໃດຫວານ ຕົວໃດບໍ່ຫວານ.
<laughs> ມັນລະບໍ່ຈັກຊະຕິ.
ມັນກໍມີໝາກຫວານ.
ໂອ້ ເຈົ້າບັກໂມບໍ່ໂລກອັນນີ້ ປ້າດ ໝາກລະພັນເລີຍ.
ແມ່ວ່າໝາກລະພັນ ບໍ່ແມ່ນ ໝາກ 10,000 ເຂົາວ່າ.
ໝາກດຳໆເນາະນີ້. ເບິ່ງ ໂອ້ ເຮົາຢາກໄດ້ໝາກນີ້ນະ ເຮົາເອົາໄວ້ໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ. ໝາກນີ້ ແລ້ວກໍໝາກນີ້ຕູ້ ໝາກນີ້ ສາມໝາກ. ອັນນີ້ ເຮົາດູເລືອກໝາກໃຫຍ່ໄວ້ກ່ອນ. ກໍໝາກນີ້ເດ້ຕູ້ ໝາກນີ້ ໝາກນີ້ພ້ອມ. ໝາກນັ້ນພ້ອມ ເອົາສີ່ໝາກແລ້ວເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນນະ ເງິນຂ້ອຍບໍ່ມີເດ້.
ໝາກແບບນີ້ກໍຕາຕີຄັກແທ້ ເບິ່ງແດ່ປ້າ ເບິ່ງແດ່ ນີ້ຕາຕີແທ້. ເອົາໝາກນີ້ແລ້ວ ມັນຄືຕາຕີແທ້ເດ້. ຊື້ໄວ້ໝາກຂອງລາວກິນແລ້ວມັນແບບວ່າ
ໂອ້ ເງິນໃຫ້
ໂອ້ຍ 1,000 ລະເມົາເຕັມທີ່ວ່າລະ. ໂອ້ຍເນາະ ແຫກຄັກນາ ຫຼານກໍໄດ້.
โอ้ย มีแต่คนไข่ หมากโมเป็นตาแซ่บกะเด้อ
หมากโมเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นเอามาให้โดดกินโดดสองหมากสามหมาก ก็คือบ่เห็นแหบคอแล้ว มื้อนี้ก็เลยซื้อไว้ก่อนว่ะ
ฉีดยาพ่อมึงเอาน้ำอันนั้นน่ะหนูเหี่ย
เออ บัดซื้อน้ำมันเฮือนบุญน่ะ กินหมากหนึ่งโดดคือแหบคอว่ะ
หน่วยน่ะแซ่บได้น่ะ หน่วย
เอาห้าหน่วยบ่
เอาห้าหน่วย
นี่น่ะ อันน่ะ คำดีมาให้เนี่ย 10,000 10,000 กันนะเพน
โตตาตีตี
เออ นั่นแหละ
เออ เป็นตาแซ่บเนาะ
งามบ่
เออ ขอบใจจ้ะ ขอบใจหลายๆ เออ ทั้ง เออ เอาออกไว้ก่อน ออกไว้ก่อน เออ หมากดำๆ นะเนาะ
ใหญ่ก็ยาก มันคือต้องแซ่บ บ่ได้นะ กินเผ็ดได้กินหยังก็ได้ ยากินหมากสาลีได้อยู่ หมากสาลีก็กิน
ใช้เราเอาแล้วบ่กินนี่ เราเอาหมากสาลี
เออ หมากนี่ก็เอาหมากหนึ่งก็ให้ มันใส่กับไข่
หมากสาลีคือบ่ออกมาเลี้ยงเอาน่ะตู้ ไป อ้า มึงแน่ตู้ มึงแน่ โอ้ย แมลงคักแท้น่ะ หมากอันเพิ่นว่าหมากละพันนั่นกินเห็นว่าน่ะ เออ หมากหมูดำมันได้ตู้ หมากหมูดำมันเจ้ามากินเพิ่นพาน่ะ
เออ หมากหมูแซ่บเด้ ฮะ ไอ้ข้าวเดียวก็บ่ได้หมากหมู
เออ ลงไปนี่ก็บ่ได้ อันนั้นเจ้าคือบ่ออกมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ตู้ หมากสาลีน่ะเลี้ยงเลี้ยงไว้โลด มันจะงาม มันจังไผมาเห็นเขาก็จับมาโลด
เอ้า ใช่ เออ ตู้เลย
<laughs> ขายดีหลายแม่ค้าจนลง ออกมาเลี้ยงไว้เลย ป้า ทางพุ่นเป็นตาแซ่บแท้ ผู้เบิ่งไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ป้า เจ้าพี่น้องเอ้ย
หวานอยู่เนาะ
ป้า คักแท้คือแดงคักแท้นี่ เบิ่งซิมเบิ่งก่อนเลย เรื่องของเฮาน่ะ หมากเอามาผ่าเบิ่งอยู่ห่ะ แซ่บแซ่บแซ่บตู้ มาแล้วก็ไปเอาเงินให้ตู้ก่อน เดี๋ยวบ่าวลงบุญเนี่ย เอาตู้ เอาลองผ่าเบิ่งอยู่ห่ะ หมากนี่ เอาผ่ากินหมากหนึ่ง
ที่นี่ไปนี่
ที่นี่นะเอามาให้กินแล้ว
เออ เพิ่นเอามาให้กิน
เพิ่นแถม
หมากนี่แถม หมากคือฉี
ว้า โอ้ยตู้ หมากแถมเจ้าบ่ผ่านเด้อ
เบิ่งสีสันนี่ว่า เออ บ่งามแท้ว่ะ
หมากแถมแล้วบอกว้าย
กินจ้า
จมแล้วแถมอยู่ได้นี่ เออ ไว้ช่วยกิน ไว้ช่วยกิน
บ่ลายมันก็ยังทันได้แจ้ง
เออ บ่ทันได้แจ้งคักเนาะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ขอบใจ ขอบใจ เบิ่งเอาเงินมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปรถไถไปทางเดียว
70 บ่ตู้ แม่นบ่ 7 ได้เนาะ หมากสาลีสอง แม่นนะ ขอบใจ ใช่ บ่ได้อันนั้นบ่ บัดนี้บ่ได้มีไผลงนำบ่บาดนี้ โอ้ <laughs> หลานก็เมาหมากโมอยู่ หลานก็เลย หมากนั่นแดงคักอีหลีหมากอะเนาะ เอ้า ตู้คิวคือว่าไปนะ บ่ได้ไปบ่
ไปได้กลับมา
เฮ้ยเนาะ คึกคืนเนาะ โอ้ย
เอาเสื่อมาตากให้
ตามหมากสิบ่ ตามหมากข้าวบ่
มันผ่ากี่นี่มันบ่อันนั้นเนาะ เอาผ่าหมากนี่ลงเบิ่งอยู่ ตาตีอยู่น่ะ ช่องสีได้กินอยู่
นะ เอาเงินมีดเงินเขาตั้งมาตากคือกันเนี่ย
เอากินนี่มีดเอาไว้ได้
เบิ่งช่วงอยู่ได้ก่อน
บ่สุกบ่
เป็นแบบนี้เนี่ย
ห่านถ้ามันเป็นบ่เข้าผ่าเป็นหยังซะ มันก็ตาตีอยู่เด้
บ่สุกเพิ่นบ่เปลี่ยนบ่
บ่ ตัวนั้นเราแถม
เออ
เราตื้มตัวนั้น ตัวนั้นชื่อ
บ่เปลี่ยนบ่ครับ
เฒ่า ใหญ่แล้วบ่แม่นเฒ่า อันนี้แม่นให้ตู้อ้วน
หมากไล่ลำ
คักนะลูกค้าเรากันเนาะ ย่านบ่สุกไปเปลี่ยนเอา บ่ว่าไปเปลี่ยนมาสิบ่สุก <laughs> เอา คือตาตีอยู่เนาะ ลองผ่าเบิ่ง
ไปเอามีดไปมีดล่ะ
น่ะ ตัวนี้เลือกเห็นหมากงามๆ เอาโลด บ่ได้เคาะเบิ่งเลยนะ
แดงไปข้างล่างนี่
ใช่อันว่าตัวห้อยแข้วข่อยกัดกินนี่เบิดอะบ่
นี่แล้วจับไปได้นะ หมายไว้ก็บ่ยัง
หมายไว้ก็บ่ยังเนาะ โอ้ย ลูกหลานนี่ไวดีเนาะ
แม่นคือกันมันเปื่อย ล็อกมันทั่วเป็นกระเป๋า
ถือมีดมาก็คักนะ มาพี่ ปิ้นหน้ามาพี่อยู่ เอ้ย คืออยู่ได้ คืออยู่ได้เนาะ
บ่เคยแบบ
สองมือ
เฮ้ย เอ้ย เออ คืออยู่ อันนี้คืออยู่
ได้มันได้
ลายตาตีนะ มักซื้อ
หมากมันก็สิใส่เด้
แถมกับซื้อบ่คือกันแล้วบ่
มาแถมมันจะจักสิ มาทุบมา มาทุบบ่ แถมมาเอาไปมันบ่สุก
เออ แดงคักอยู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ตันงามคักแท้นี่
ตาอยู่เนาะ ของหมากโมปลูกแต่เดือน 12 จนเดือน 3 เลย
โอ้ย
เนาะ เดือน 3 เดือน 4 ละ
โอ้ คักแท้ เบิ่งเป็นชาคักแท้ น้องเบิ่งแน่ โอ้ย หมากโมหวานๆ
ๆ เนาะ
ลงไปเห็นว่าบุญนี่เพิ่นญาติกันแซ่ๆ ข้าวเดียวก็เบิดได้ แซ่บพี่น้อง
ข้าวมันกินเย็นเนาะ
มาเด้อป้าลุงเอ้ย กินหมากโมนำกัน หมากโมเพิ่นก็สิซื้อไว้ได้อะ เพิ่นนั่นกินแล้วบ่เป็นหวัดหั้นนะ
เป็นตันๆ นำ ตันนำ
อานนท์จักไปไสพี่น้องเอ้ย หมู่พากันกินหมากโม
โทรศัพท์อยู่นั่นนี่
นะ ประตูเอาโทรศัพท์ให้ไปจักบ่
เออ
จังพอแล้ว
ไปดิโทรศัพท์
นั้นสองหมากโดดอยู่ตึ้งเนาะบัดเนาะ หมากแรกโดดพากันใส่ยุ่มยำยุ่มยำมา หมากที่สองโดดอยู่ตึ้ง
กินนำเบิ่งนำละ
เป็นซ่าคักซะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ข่อยเมื่อยนำคนผ่าหมากโมบ่ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย แซ่บเด้อหมากโมดาว
หวานเนาะ
แล้วว่ายังอยู่ได้หรอวะ
ย่างกับสิแบบหมากนี่ มันสิเป็นหลายรุ่น
มันต้อง
บ่พร้อมกัน
มันต้องได้ทาบัดนี้เนาะ แล้วถ่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ้นบ่ยัก
กลัวอยู่เนาะ หมากโมกำลังเป็นก็มีได้หมาก
แต่ว่าเฮาย้อนขายนำนั้นเนาะ
นี่ หมากโมมันบ่พร้อมกัน นักกกตอนมันยังน้อยนะได้สามใบ บางกกก็ยังสองใบอยู่ บางกกเป็นร่มเครือหาที่ได้สองใบก็มี <laughs> สามใบก็มี มันบ่พร้อมกัน หมากโมบ่เสมอ
เป็นจั่งใด อิ่มแล้วบ่ อิ่มนะ พุ้นละบาดนี้ พากันลงบุญนะบาดนี้
ยังกิน อิ่ม ยังบ่เบิดอยู่น่ะ กินให้มันเบิดก่อน
กันบูดกันติ
ยังอีกหมากเลย
พุ้นละลงไปพุ้นนะ ลำลาวอยู่บุญพุ้นละบาดนี้
เอาเมี่ยนชั่วกินก่อนนะ
หาไว้เด้อตู้ เมี่ยนซั่วกิน
แซ่บเลย
แซ่บอันนั้นเนาะ ใส่หมากพริกข้าวคั่วเนาะ โอ้ย คักแล้วหั่นน่ะ ไปบัดนี้ พากันเก็บ
ไป
ลงบุญพุ้นนะพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ ลงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเพิ่นนะบาดนี้ ลงไปบุญบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาซะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้นำลาป้าลุงไปแล้วเนาะ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนบัดนี้ ไปเด้อป้าเด้อ โดย สบายดี